มาครับ FC เชฟบ้านป่า สวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ คนที่เข้ามาเบิ่งแล้วบ่ทันติดตามก็ฝากติดตามเลยนะครับ ลาบเป็ดคือเก่าครับ ตัวนี้ก็ เป็ดตัวนี้ไปซื้อมาแต่บ้านสิมเหมือนกันครับนี่ พออยู่แถวบ้านเบิดเลย
ทีมงานเป็ดดับ
ดับอีหลี ดับคักดับแน่เนาะ ไปซื้อหม่องใดก็บ่มีนะ ในตำบลหนองบัว
หากินตำบลดูนเหรอวะ
แม่น
หากินตำบลใหม่ละเป็ด
เป็ดกะทิ อันจ่อยๆ แน่นะครับ ทางบ้านสิมนี่
บ่คือตำบลหนองบัวเนาะ
แม่น
มาอีกแล้วครับ เป็ดไข่ เป็ดไข่
ยังครับ เอานะ เขาเอารถไปต่อม กล้าไปเบิ่ง
เครื่องต้มสูตรขุนแผนขโมยครับ นี่ ตำคักตำแหน่ คือสิมักตำคัก คือไอ้แม่นบ่
พวกนี้มันของขาดอยู่ดิ
ของขาด ตำเด้งเลยวะ
ของขาด ของขาด
นี่สูตรขุนแผน เหรียญขโมย ต้มเป็ด
แดงยังคืนครับ ต้ม
ติดลมมันนั่น มีรถกายมาเพิ่นโทรนำนี่
ขันเลือดครับ
เพิ่นยืนมีเงินนั่น
เติมบองชูลงไปครับ
เงินไอติม
นี่วิธีการเฮ็ดเลือดแปลงครับ เลือดแปลง ต้องใส่ผงชูรสเข้าไปนะ
เลือดนี้เขาก็จะใส่น้ำร้อนนะครับ น้ำอุ่นครับ ให้มันสุก
น้ำต้ม น้ำต้ม น้ำซุป นี่น้ำซุปครับ
หมู่เดี๋ยวเบิ่งกรรมการแล้วเห็นเขาเขาก็เริ่มอารมณ์เลย แม่นมันเป็น 2-1 บัดนี้ก็มาเปิด
หน้าผงชูรส
ของแซ่บอยู่กับผู้มักครับนี่ บองชู
ลาบเป็ดลาบเป็ดเอ้ย เป็ดดับ ทีมงานนี้กินดีแฮง
เสียงเมียมากกว่าของเขาก็พอดี
ผ่านบ้านสองบ้าน ตั้งแต่อายคนไหนได้บางนี้มันมีของที่เขาก็
ไอ้ก็เสียงเมียมากตัวของเขานี่
เอา
กินของพริกไหม
ได้มุกยัง
นี่ละเขามา
มุกพี่กวดเส้นวิญญาณบาง
นั่งขางหน้าคุณ
กระต่ายครับนี่กระต่ายเลี้ยง
กระต่าย
กินบ่ได้เนาะเกิดกินข้าวบ่บวงมาให้
กระต่ายเลี้ยง
บวง
ทีมงานหลายครับนี่ จากอบตจากผู้ใหญ่บ้าน มาแต่กำนันครับ
ไปหาเว้าหลายโอ้บ่ได้มาเลยไอ้
กำนันเมามา
ตดเราไปให้เลย
เดี๋ยวไปและบ่
นี่ละแน่
ลงไปอีก
โทษลูกพี่ตัวเด้อ
เบี้ยไปใส่มือไปเก็บเต็นท์โอ้
เอาไปหมดกองกันเลยเอาเขาอันถุงมาเปลี่ยนเอา
นี่ครับตัวนี้
เขา
เจ้าจงมากิน
ก็แล้วแต่สิคุยกันกับไอ้กับน้อง
กินเบิดปั่นหนังกับผ้าลูกไปไอ้พระ
มีซ้ำนี่นะ
น้องไปเล่นวัด
ข่อยบอกพี่เอา
นี่ไปนั่งข้าง
ไปหีบมาอยู่มืออยู่อำเภอไหม
ไปนั่งหันนั่นละ
จะบอก
ไปนั่งข้างกันนั่นละ
หนาไม่หรอก
เออไม่ ไม่ได้จกเขาน้ำกัน
บ่ได้ว่าไงไปตรงน้ำเด้อว่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นว่าอะไร ลาบเป็ดครับลาบเป็ด
โอ้อันนี้
บาง เบิ่งไอ้นั่งดีๆไอ้
ลาบเป็ดสูตรเชฟบ้านป่า เบี้ยมือ
เอามาของกับของ
ยืนกินเอาเนี่ย
บ่ได้ครับ
เด้อกินหอย FC
เอาลูกโดดเป็นหลัก
มากอะไรเด้อให้จะขึ้น
แซ่บกูมูกับแว่นอยู่นี่แหล้วครับ
แต่กูมันสองคนนี่ละ
นี่ครับ
สัตว์เสียงว่าครับ
ไปกับน้องครับ เขากองเนี่ยญาติกันกินครับ
เขาเจ้าบ่ได้ถึงกุ้งเลย
ครับ
แอบจะวางว่าแอบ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 มาสั่น
ที่เก่าเลยลาบย่ำไปก็ได้
กับที่หนึ่งอะนะ
ครับ
ลูกน้องทัน
ติด
บ่แม่นบ่แม่นเอาเป็ดมาแต่บัดสิมหมดเลยครับ
เป็ดมันซิม
เป็นมันซิมครับ มันก็อยากจอยแน่เป็นมันซิมครับมันอยากจอยแน่
อ้วนคือหมูนะ
อี
ข้ามไปต้น
อีตุ่มไปซื้อน้ำเจ้าไว้มาให้
เยอะเลย
หรือว่าเป็ดมัน
มีถ้วยเดียว
ผมคิดว่ากูเห็นบ่
แน่
กินได้หลายไปดีว่าอย่าง พี่ขายบ่ได้แพงดอก
ว่ากูแว่งก็มีอยู่
ติดมาหลายเลยเสียครับ ติดมาหลายเลย
บ่บอกแค่เศร้าเว้ยเป็ดเท่าเตี้ยๆ
ไหนดีจะได้หมด
แม่เห็นน้อง
คือไอ้ว่านะ
คนดีใจแล้ว
ว่าครับ
อยากให้น้องได้อ้วนเลยพี่
อ้วนแล้วแลมาออกเตะบอล
ไปเด้อ
ซอยเข้าบ้านได้
ของไอ้ เตี้ยอีหวีนบ่
นั่น
มึงยังเป็ด
ของแถมเอาอีกเอาอีกนิดหน่อยเบิ้ล
วีอัน
มันมี
อยู่นี่อยู่เขาเมื่อยแม่นบ่
แม่น
ซื้อวีไอ้บากัน
คำพัน
เออไอ้พันนั่นเหรอ
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
โอ้โหจักอยู่
คำใหญ่เลย
มันไม่เป็ดบ่
มี ติดป้ายขายอยู่
ว่าสิถามมัน หมอสุนทรเนี่ยเราก็เลี้ยงอยู่แถวนั้น
อืม
มือหมอน่าจะ
มันท่อนไหนน้อง
ห้องนี่ หมอฟันอันนั้นใหม่
คือสิหักกันแห้งเนาะสองคนนี้เนาะ
เพิ่นมีบ้านอยู่แถวนั้น
แม่น
กูรักกูแก่นนั่น
แถวใด
เพิ่นเลี้ยงเป็ดอยู่ในบ้านคำเหมย
โดนยำบอก
แถวบ้านผู้สุยนี่
นั่งกินนี่พี่อดีตแท้
ความจบ
โอ้ยเราหำไปเลี้ยงเป็ดว่าสิโทรถามเราได้คันบ่ได้เป็ดบ่ครับ
ทีมงานเป็ดดับครับ
กันว่ามีไผอะไรสิพี่เอาให้
ก็มีตัวเนาะ
เนี่ยเราบ่
เป็ดตำบลหนองบัวเบิดแล้วเหลือแต่เป็ดตำบลดูนนะบัดนี้
ขโมย
เป็ดก็มี
บาปเนี่ยบัญชีมันตำบลดูนตัว
เอาอยู่
เอาถึงเอาบนขโมยก็ได้ ทางเข้าบ้านเฮานะ
ตัวหายังไงเนี่ยมาเนี่ย
ครอบครัว
อยู่ไหนท่าน
เป็ดก็มีไม่หันเป็ดหน่อย7 ตัวแล้ววะ
มือหลับเนื้อที่พูดด้วยนี่ไปสอง
มาเอา
มือเนื้อไหนตอกอีก
ผมมาเอาตอบ้าน
สอง
ไปอันนั้นผมไปไอ้บัวหน่อยก็เทต้น ก็เบิ่งทีเพิ่นเขารถเขาเห็ดอยู่ ก็เลยมาแวะอยู่เทบ้านป้านี่เย็นมาเที่ยวมากินลาบเป็ด เบาฟัง
มกกระต่าย
ไปมันกินยังไง
หมกกระต่ายเลี้ยงครับ นี่
ท่านที่ออกไปเอาน้ำ
แซ่บบ่
ไอ้กล้วยก่อนบอก
หมกกระต่ายเลี้ยง สั่งมาแต่เชียงใหม่ครับ
ไปกล้วยก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปดอก ค่อยมาขอกันอยู่งานผมครับ
นี่นะครับ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮามีหยังก็เอิ่นกันมากินข้าวนำกัน
เอาอยู่
เป็นธุระเลย
ที่มาเป็นพระนะ
ได้ไปยังมา
พยาบาลหมู่หนึ่งอะมากินเขานะครับมากินเขาที่หมู่ซี่ผิดละ
ดีประกันบ่
ผู้ถ่ายคลิปก็สิได้ถ่ายแต่คลิปมันบ่ได้กินเลย
ไปยังไง
จอแล้วคลิปตก
ดีปีครับ ดีปี
ดีประกัน
ถ้าว่ากินใบดีปีบ่เคยได้ยิน
เอาอีกต่อ
มันบ่
ขอยเห็นเคยจะนะ
ปีนั่นบ่ใบที่ปีนั่นบ่
ใบผมบ่
เป็นไงรสชาติมัน
คือกันก็อีเลือดรูปเอียงอยู่ แม่น
เลือดนะ
มาแม่หมอเขาเลยไอ้บ่ค่อยหิว
บ่ให้อยู่เลย
แต่บ่แซ่บจะได้เติมเขาแล้วครับ
บ่ค่อยหิวบ่ค่อยหิว เบาหวานขึ้นเหรอ
ในมันทวงมันเป็นหวัดครับผม บ่ค่อยสบายกินก็บ่ค่อยได้
กินบ่ได้
ป้า
เขาเบิดกองครับ
ซ้อมใหม่ก็บ่มัก
เริ่ม
บ่ว่า
ทำไมบ่มักกับเขาดังไหนอยู่เด้อ
แซ่บมือเอาครับ แซ่บ
ฝีมือไผฝีมือไผ
เชฟจอนน่ะเนาะ เลียมืออะ
แซ่บพอซอยผัก
เฮ็ดบ่ มาที่สิดูได้ ไปดีกว่า บ่ยังจักอย่างนี้
น้ำกินเขาให้เบอร์ว่า เราบอกว่าจะกิน เขาจะว่าออกว่า
นี่เดี๋ยวบ่เกลือเละไม่ยังไงฮะ
มันก็เลยหอ
ก็คือดูนี่